สวัสดีค่ะ วันนี้ Soraya Aussie Station ก็ จะมาพาเพื่อนๆมาปลูกมะละกอแล้วก็เอามะละกอที่อยู่ในกระถางเล็กๆอย่างนี้ใส่กระถางใหญ่นะคะ เพราะว่าเราเพาะเมล็ดใส่ลงในกระถางเล็กและทีนี้เขาไม่เจริญเติบโตเพราะว่าเขาแย่งปุ๋ยแย่งอาหารกันกินเขาก็จะไม่เจริญเติบโตเราก็จะมาใส่กระถางใหญ่อย่างนี้นะคะทำไมดิฉันใส่3ต้น4ต้นก็เพื่อว่าจะได้เป็นตัวผู้ตัวเมีย กระเทยอย่างเงี้ยเราก็จะได้ตัดทิ้ง เราจะเอาไว้แค่กระเทยกับตัวเมียตัวผู้เราตัดทิ้งเลยตัวผู้มันจะเป็นดอกช่อๆเรามาดูวิธีปลูกกันก่อนอันดับแรกเราได้เมล็ดมะละกอมานะคะอันนี้พันธุ์แขกดำนะคะพันธุ์ยาวยาวมากตัวนี้ เราก็เตรียมกระถางอย่างนี้เราจะเอากระถางเล็กก็ได้นะคะกระถางเล็กประมาณนี้แต่ว่าถ้ากระถางเล็กเราก็ต้องได้มาใส่กระถางใหญ่ทีนี้เรามาใส่กระถางใหญ่กันเลยดีกว่า เนี่ยนะคะเราก็ใส่ปุ๋ยขี้แกะใส่ลงไปเลย แล้วเราก็หยอดหลุมละ3ต้น หลุมละ3เมล็ด1 2มันจะอันนี้หน่อยเพราะว่ามันโดนน้ำ3เมล็ดนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยปลูกต่อไป พอเราอันนี้อย่างนี้แล้วก็เราก็เอาดิน ที่ เราปรุงไว้เรียบร้อยมาโรยทับเลย มันก็จะมีขี้แกะมีอะไรที่เราผสมไว้ ไม่ต้องทับแน่นนะคะ เนี่ยเราก็รดน้ำไว้เลย เนี่ยค่ะ รดน้ำเราก็ตั้งไว้อย่างนี้เขาก็จะงอกขึ้นมา แต่ทีนี้ปัญหาสำคัญคือเราใส่กระถางเล็กอย่างนี้นะคะกระถางเล็กก็คือเขาแย่งอาหารกันกินแล้วทีนี้เขา ไปไหนมาไหนไม่ได้เราจะมาแยกใส่กระถางใหญ่ละ เราจะใส่กระถางละ1ต้นก็พอนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะใส่ประมาณนี้เขาก็จะโตไวคือรุ่นเดียวกันแต่ว่าถ้าเราใส่กระถางต้นเดียวเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ถ้า3มันก็จะอย่างนี้ค่ะเตี้ย เรามาแยกเลยนะคะอันดับแรกเราก็กระเทาะดินก่อน ปัญหาก็คือรากมะละกอเนี่ยเขาจะเป็นรากที่ขาดง่าย เราก็เอาน้ำมาฉีดเลยค่ะเพื่อนๆเอาน้ำมาฉีดเลย ฉีดน้ำแล้วก็ล้างไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ล้างแล้วก็ค่อย เอาออก คือรากเขาจะไม่ขาด เนี่ยค่ะ นะ รากก็จะมาอย่างนี้ละ เราก็จะได้แยกออกง่ายๆ เห็นไหมคะเขาแย่งอาหารกัน มันจะไม่ใหญ่ ค่อยๆทำนะคะรากแก้วเขาจะขาดแต่บางอาจารย์บอกว่าให้ตัดรากแก้วทิ้ง เขาจะได้ไม่สูงแต่ดิฉันจะไม่ตัดนะคะจะไม่เน้นให้ขาดเนี่ยค่ะ พอได้มาปุ๊บเราปรุงดินเรียบร้อย เราใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาลงเลยค่ะเนี่ยค่ะประมาณนี้ กดให้แน่นสักหน่อย คือรากเขาไม่ขาดก็ไม่มีปัญหาค่ะ มันก็จะไม่กระทบกัน แล้วก็รดน้ำตามเลยนะจ๊ะ มะละกอเป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบแฉะมากก็ รดวันละครั้งก็พอ นะคะ มีปุ๋ยดีรดน้ำให้ชุ่มก็เป็นอันเสร็จแล้วเดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งเพื่อนๆจะได้ดู ขั้นตอน เทาะดินก่อน เสร็จ ดินออกสักหน่อยแล้วก็เอาน้ำฉีด เพราะว่ารากแก้วเขาพันกันอยู่ตรงนี้ ถ้ารากขาดเขาจะเฉา แต่ถ้าวันไหนมีแดดเราก็เอาเข้าร่มก่อนนะคะแต่วันนี้มีฝนก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ความร้อนวันนี้ฝนตกค่ะ ที่ออสเตรเลียฝนตกนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูค่ะ ทำไมก็ถึงไม่โตเพราะว่ารากเขาพันกันอยู่อย่างนี้แล้วก็แย่งอาหารกันเขาก็จะไม่โต เราก็แยกออก แยกใส่กระถางกระถางละ1ต้น ถ้าทำเป็นการเกษตร เราแยก1ต้นเลยเพราะว่าเราปลูกเองแต่ถ้าทำขาย เราใส่ถุงใหญ่หน่อยแล้วก็ใส่3ต้นเผื่อลูกค้าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ เขาเผื่อเขาได้แต่ตัวผู้ไปเงี้ยเขาก็ขาดทุน เราก็ต้องให้เขาได้กำไรมั่งก็คือมีทั้งตัวผู้ตัวเมียกระเทยอย่างเงี้ย3ต้นมันก็จะได้ไม่เสี่ยง ลูกค้าก็จะได้ไม่ขาดทุน ครั้งต่อไปเขาก็มาซื้อกับเรา คือซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามีกำไรให้ลูกค้าแถมไป แถมกันไป การเกษตรได้ผลนาน แต่ยั่งยืนนะคะ มีกินมีใช้ ปลูกต้นหนึ่งก็ได้กินนานหลายปีเผื่อจะโตก็จริง เนี่ยค่ะเสร็จแล้ว เราก็รดน้ำตาม ถ้าเราจะเพาะด้วยเมล็ดก็คือแนะนำให้แช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำอุ่น ประมาณ3 ชั่วโมง แล้วก็เอาเมล็ดมาหยอดเนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไป ใส่กระถางต่อนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ โชคดีมีความสุข รวยๆทุกคนจะสวัสดีค่ะ